ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชีวิตล่าสุดพลอย พลอยพรรณพร้อมมีครอบครัวใหม่ แม้โสดมา สี่ ปีหลังหย่าปีเตอร์คอป สนุกดี เล่นเว็บหาคู่คิดว่าตนเองยังมี choice จากรายการถามสุดซอย The Weekend ทางช่องเนชั่นผู้ดำเนินรายการหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ได้เปิดใจสัมภาษณ์พลอย พลอยพรรณ อดีตภรรยาปีเตอร์คอปเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวและชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องเลี้ยงลูกสองคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยพิธีกรหนุ่มได้ถามว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องปัญหาแต่ละครอบครัวต้องเจอต้องหย่าร้าง ชีวิตต้องเกิดกับอีกหลายครอบครัวหรือเปล่า พลอยได้ตอบว่าพลอยรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิต ถ้าคนได้อยู่ด้วยกันยาวนานตลอดรอดฝั่งถือว่าเป็นเรื่องโชคดี แต่ไม่ใช่ว่าทุกครอบครัวนั้นจะมีความสุขเสมอไป ทุกครอบครัวมีปัญหาของตนเองที่แตกต่างกันไป นอกจากนี้ยังได้ถามต่ออีกว่ามีคนมาจีบไหม สาวพลอยก็ตอบว่าไม่มีเลย พอเป็นม่ายไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ว่าเขาจะคิดว่าเราง่ายๆเหมือนเราไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะไม่มีอะไรเหลือให้คิดแล้ว บางคนก็คิดแบบนี้ บางคนมามีลูกมีเมียหลอกเรา ตอนนั้นช่วงแรกๆนะ ตอนหลังๆต้องแอบสอบถามก่อน นอกจากนี้สาวพลอยยังได้บอกอีกว่าได้แอบไปเล่นแอปหาคู่บ้าง เราก็คิดว่าชีวิตเรายังมีช้อยส์ เราก็มีสไตล์นี้ดูคนคนนี้ มีผลลัพธ์ไม่มีอะไรเลย นั่งสไลด์ไปอย่างนั้น มันก็สนุกดี